ต้มยำไก่วันนี้ ต้มยำใส่ตีน ตีนไก่อะนะ ตัวใหญ่มาก ไป ใส่หม้อเลย ต้ม วันนี้เป็นต้มยำไก่ ไป ลุยเลย อ่ะ ตั้งไว้แล้วหม้อ ใส่เลย ลงเลยพร้อมกัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ทีเดียว ขามเปียกลงไปหน่อย เกลือ ผงนัว อ่ะ ปิดฝาไว้ แค่นี้ให้เดือดก่อน อ่ะ เดือดเต็มที่พุ่งพรวดๆ แล้ว โรยต้นหอมลงไปหน่อย แค่นี้แหละ จะได้หอมๆ นี่เลย เรียบร้อย นี่ ไม่ยาก เป็นต้มยำไก่นะวันนี้นะ เอาแบบบ้านๆ เลย กินง่ายๆ นี่เลย ไป ปรุงเลย ตอนนี้เอาไปปรุง อ่ะ ปรุงเลย นี่เลย ต้นหอมโรย มะนาวบีบอีกหน่อย ไม่ต้องเยอะ ในหม้อมีมะขามเปียกแล้ว อ่ะ เอาแค่ให้หอมมะนาวพอ นี่ผมใส่เป็นพริกแห้งคั่วนะ คั่วเอง จะหอมมากเลย นี่ เอาแซ่บ อ่ะ เรียบร้อย แค่นี้ ต้มยำไก่แบบแซ่บๆ เลย ไปลุยเลย โอ้ย ร้อน